สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ สิบสอง นะครับผม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผม ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนาสายด่วนนะครับผม ประจำวันที่ สิบ นะครับผมแอดมินให้เด่นไปที่ เก้า นะครับผม ตัวเด่นคือหลุดนะครับผม สำหรับตัววิ่งศูนย์ก็หลุดนะครับผม มาวิ่ง ห้า นะครับผม แอดมินก็เจาะเข้า ห้าหก นะครับผม สำหรับ วิ่ง ห้า นะครับผม ห้าหก นะครับผม เลขที่ออกนะครับผม แปดสี่สี่ ห้าห้าหก นะครับผม แล้วก็ สี่ห้า นะครับผม ห้าสี่สี่ห้า แอดมินเจาะข้ามนะครับผม ก็เข้าเฉพาะ ห้าหก นะครับผม ก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม สำหรับ สาม ตัวเกือบเข้าตรงๆนะครับผม แอดมินให้ สามห้าหก เลขออก ห้าห้าหก นะครับผม เสียดายมากเลยนะครับผม สำหรับ สาม ตัวนะครับผม ก็เข้าเฉพาะ ห้าหก นะครับผม ห้าหก นะครับผม สอง ตัวบนนะครับผม ตามต่อนะครับผม สำหรับวันที่ สิบสอง นะครับผม สายด่วนนะครับผม สำหรับวันที่ สิบสอง แอดมินให้เด่นไปที่ หก นะครับผม วิ่ง ห้า กับ สี่ นะครับผม สำหรับ หก นะครับผม ก็จะเป็น หกหนึ่ง นะครับผม หกสาม หกสี่ หกเจ็ด นะครับผม สำหรับ ห้า นะครับผม ก็จะเป็น ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม และก็ ห้าเก้า นะครับผม สำหรับ สี่ นะครับผม แอดมินให้ไปที่ สี่หนึ่ง นะครับผม สี่สอง สี่สาม และก็ สี่เก้า นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ หกหก นะครับผม ห้าห้า และก็ สี่สี่ นะครับผม สำหรับชุด สาม ตัวนะครับผม แอดมินให้ไป แปดหกสาม นะครับผม แล้วก็ สี่หกเก้า นะครับผม แล้วก็ หนึ่งสี่สาม แล้วก็ ห้าสี่สอง นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมไว้พิจารณานะครับผม ตัวเลขก็เป็นสูตรคำนวณของแอดมินเองนะครับผม คำนวณจาก สถิตินะครับผมเลขกำลังวันนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตามนะครับผม ให้กับแอดมินด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับผม การแจ้งเตือนนะครับผม และจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับผมหาตัวเลขสวยๆให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ เอฟ ซี พี่น้อง มีความโชคดีนะครับผมเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ